สบายดีพี่น้องสบายดีเอฟซีเดอ้อมันนี้มาพบกับแม่นำคิงคือเกาพี่น้องเส <Yeah. S 1> ีงว่าได้กล่องไหมพี่นอ้อ <Yeah. S 1> งนี่มืันนี้แม่นำคิงไปซื้อโ <Yeah. S 1> ทรศัพท์ใหม่เนาะนได้ก oh. ล่องใหม่เดียวอันนั้นคิดซื้อโทรศัพท์เบิ่งแม่ส่งไอรอนเด้อพี่น้องมันนี้ก็เลยสิมาลองกล่องใหม่พี่น้องสิมาเฮ็ดกินแดงคือเกาพี่น้องเดียวสิมา บพี่น้องมาสื่อดุลไดเนาะดุลสิบสามไอ้ฟุนสิบสามธรรมดาเนาะพี่น้องในราคาประมาณสองหมืนกว่าวะเป็นเงินกี่บาทเท่า,าเป็นเงินดาวหัากับประมาณสิบหกบานพี่น้องอ้ยแพงขนาดสำหรับแม่น,น้ำคิง <laughs> เป็นครั้งแรกที่ได้ใส่โทรศัพท์แบบมีราคาแล้วก็แพงแหงค่ะเนาะที่ซื้อว่าจังจะที่จะซื้อโทรศัพท์ เดี้ยวไปเบิ่งแม่สองไอรอนก็สิฮูเนาะพี่น้องไอรอนพิ่นไทยเพราะว่าปก,กตินะแม่น้ําคิงใส่โทรศัพท์เครื่องโอ้โมเมนปกติแม่น้ําคิงใส่โกโปรนาะพี่น้องโกโปร่ายคลิปในสองแม่น้ําคิงที่ลงแต่ละคลิปคือใส่โกโปโตตรตัวนี้ถ่ายกล่องอนะจอมันแตกแต่มันก็นยังถ่ายได้พี่น้องเฮาถ่ายเครื่องนี้แล้วเฮาก็กมาตัดกระมาตัดโดงสองใส่โทรศัพท์เครื่องนี้พี่น้องเสีงว่าโทรศัพท์เครื่องนี้มันตาย ยูซื้อซื้อมนก,กับสดเนาะพี่น้องแม่ว่าเป็นผาามั่วไปเลยนมันกราปตุบเปิดบ่ขึ้นเป็นเครื่องเก่าไอรอนเนาะพี่น้องพี่ซื้อทำไม่้ทำมอว์เลยรายละเอียดพี่นะสอบไอรอนพอไปจะได้ยี่เมือนี้ก็เลยสิมาลองกล่องใหม่ไปจะไล่พี่น้องใส่หงาบ,กกาวบวกเก่าบอกพี่ว่าสมเก่านาสุดเนาะได้เครื่องนี้ตายมันกระตัดคลิปบ่อยเลยไม่ต้องคลิปกันแล้มาใส่เครื่องนี้ ครื่องนี้ก็เป็นเครื่องเก่าเมนูทิ้งที่ใส่ปัจจุบันเนาะมันก็ตายกันมันกดปุ่มเปิดปิดก็ไรนะแบบว่าปุ่มมันตายนะพี่น้องมันเปิดแบบนี้เด้อมันก็เปลืองเบ็ดเนาะโมโฟแบบว่าโมโฟเหมือมันก็บเบลเบื้อได้พอาะเปิดไปเด้อนะคะพอได้รับเครื่องก็เลยจําเป็นได้ซื้อเครื่องใหม่พี่น้องเอ้ยก็เลยเอาไอ้พวกนตัดชินใจซื้อโทรศัพท์ใหม่โปรถุยน้องเพราะว่าช่องหลุดนี้มันเป็นหลุดจัิงสิ มันแบบว่ามันบรลนนะพี่น้องตัวนี้ก็ประมาณซีปีสามปีอันนี้ฮะกล่องมันตายแต่ล่นละแบบว่ามันถ่ายอะไรมันมั่วเนาะเพราะอะไรแต่ว่าแบบว่าตัดคลิปก็อัปโหลดคลิปเฉยๆนะวันนี้มันตายมันอัปโหลดอะไรจําเป็นพี่น้องข้ากระตรงเลยซื้อเครื่องนี้มาให้มันถ่ายคลิปได้เลยนะกัอารคลิปได้เลยเนาะในเครื่องเดียวเพตรงเสียเวลาถ่ายตัวนี้แล้วก็ถอดแม่ตัวนี้มาตัดนะ พี่น้องดีใจได้เมือนีอน่แต่กับเบาไลายเติบ <laughs> เบากระเป๋าพี่น้องเพราะว่านักแข่งจะได้กาพาไปกำลังใจแม่น้องทิ้งนะเด้อพี่น้องพาเบิร์กคิปเนาะพากุณไลค์คุณแช่พาเบิร์โฆษณาเนาะกาเงินที่ซื้อโทรศัพท์นี่กับเป็นเงินยูทูบเนี่ยพี่นอ้องเนาะเงินหามาขอขอใจพี่น้องเนาะว่สิใดแต่ละเดือนกัน โองสามเดือนปวดศีร้ะไเงินโซงเมืนกันเลยเนะะาะใช่ไหมคะพี่เนะาะเป็นกำลังใจในเด้อขอบใจเฟซีทุกคนที่มาให้กำลังใจเนาะมามี่เฟบซีเบิ้งมื่อน,นี่ก็คือสีโบมี่โซงก็คือสีโบมี่เงินแต่มามี่เฟซีคอยติดตามคอยเบิง้งโฆษณาคอยเบิ้งขีปให้ก็คือคสีมามี่อีหยังเนาะพี่น้องขอบใจว่าทุกคนเด้อขอบใจไอดอนพ่อมื่อน,นี้ตัดสินใจซื้อโทรศัพท์ให้ หนุนเพลงแห้งสนับไปน้ำทิ้งแล้วพรวกเป็นครั้งแรกที่จะใส่เอ้พูนให้กันพี่น้องไะโมเบาลายเห็ดกระได้พวกแห้งเดี๋ยวมาเห็ดกินกันพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งว่าไอ้น้ำทิ้งเห็ดอยางกินและอีก <plugging> ยังมามาแต่สิมาทิ้งต้มน้ำไมาอีนี่นในน้ำไม้มาต้มโอ้ข้าวไก่พวกและกระชิบปนกบเนาะพี่น้องเลยกบมานี่มาสิต้มปนกินกับแกงเออกินกับน้ำไม้ต๊ะ น้องใหม่จูดน้องใม่ได้ใช่พี่น้องตคกบสี่สิพส <k Heh thumbs up> สบพันเลยแบบเต็มครบหน่อยเนาะพี่น้องมาๆามาโอ้ยเนาะพูดผ้ากันแดนเดี๋ยวออกกันห้องเบียดเบียดเบียดเนาะบายบายป่ะเดี๋ยวเค็ดกินกันเลยใช่ดานเนาะน้องใม่ตุ๋มฮะอู้ยพี่น้องไก่เดียวไก่เดียวตุ๋มกบเียบรอยเนี่ยเด้อพี่น้องตุ๋มกบปนตาเต็มปนเนาะเดี๋ยวจะไปเก็บพักเพลเพื่อนี่พอ ใส่นมายสมข้างในเด้นี่พี่น้องนี่เว็บเท่านั้เด้อต้มกบผนใส่นมายสมเนาะมาเกะเขากันลำลัหมดละนี่นี่กจะจ้าเดือยนี่สีกบมาสีสิบพันเนาะพี่น้องก็เลยสีแบ่งให้อีพอขาบหนึ่งจะก้องขาบหนึ่งเนาะแบ่งกันกินเพราะว่ามา,มากเกะแนวมากอะอีพอเรามาก,ก,นก,นก,นกินเป็นปวดจันสิเนาะปนกบปนเขียนแกงปูแกงปลานะพี่น้องเนาะ จะได้สีแดงค่ะเพื่อนกินน้ำจากขา่ขาวมาซื้อมาสี่สิบพันกบยากันยังแพงเยี่ยพี่น้องปปะน้อยเดียวสี่สิบกระไรจุสิบว่าพอกินเนาะบรรยากาศหลังฝนตกพี่น้องอึมครึมอยู่ความเศร้าตกไปยัางไวยังไวไปย่างไปให้พอตกข้าวหนึ่งพี่น้องแต่ว่าตกแห้งประมาณสิบนาทีาอีสาน,นาที เดี๋ยวสิไปเก็บพักแพล้เลยอีกกว่าปพ,พาักแพล้เหวินอีกกวงามสาวพี่น้องเลยสาอ่อนสาอ่อนแบบว่าเกาะมันแจ่งเนาะเกาะมันงามพี่น้องกันโคโปกันชี้คำคำเนี่ยอันนี้มันหนาจานะ้ามืดนะนะบ่เอยเห็นเนาะแต่วันนี้ยังแจ่งแล้วแล้วก็มันมันหนิอยู่บอกื่า ไม่บ่าห้าต่งเปิดกันสั่นมาดูบ้างไปใส่กรบโปเป็นแด้วพี่น้อ,นองไปย่างบ้าอีกสิพ่อใหญ่เมื่อกีนกินขา้าวได้แองก็เพราะเราอีหยังไปผาพ่อใหญ่มืนนอนนะนะว่านี่ได้ปลามืนน่อีนได้กบไม่ตันใหวหมักพ่อใหญ่อีเพ่อเราหมักกินแตงสีเด้อพี่น้องเป็นพวกอ่าสินมูสินไก่เป็นพวกแนวพันธุ์นอีเพ่อเราบอกกินเนะเรากินเดี๋ยวเรา ปวดต้นปวดโตแล้วนะพันธุ์สีบอกก็ไดรแปลว่าเ,วเราเป็นพญนเป็นปลาลงเป็นอันนี้เป็นพวกมีมันของมันของถอดนี่เฮงบอกกินของมันของถอดอือพวดมือปวกสีจังสีกินได้กับอะไรปวดต้นปวดโต ไม่ละเขาถ่ายคลิปห้าบว่าามาถอันนี้นะอ่ามามาถปิดกล่อง้างไหลดูเนาะต้องปิดก่อนเนาะมาบ้างเมือนะดาพ้นกำลังซาตกเลยไหมถ่ายย่าวด้วยเลยพี่น้องไปอวดโทรศัพท์ใหม่อีพอพอมอาเสีกัสิบาป้าทุกอน้ำแคิงอิตา อยากได้โทรศัพท์ใหม่ <laughs> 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 เฮดแม่แต่เอ้ที่ขึ้นมาสื่อคอยอุย้ยคอยสีบเอาจังสันแบบบมวนตัวปากเจ้าของซิบเอ่อคนแบบบมวนอีพอ่อมาอยูเพื่อนสมุทจักร <c oughs> พอ่อเน่ยเงียบซิบโอเฮดนังโอ้เดี๋ยวไปเบิ่งพักแพเอ,อยู่ลังบ้านเก็บพักแพว ผักแพวผักพแพวผักแพวฮะมาจะใช่ป,าปลปามีอีรอกปลาเค็งคอมีแนวแเสบกว่าไม่จเจ้าทามหาปลาอดี๋ยวอีพอกินปลาเมื่อวานเมื่อนี้กท่ามหาปลาอีแล้วตีขวบมาเราน,น,นี่สวนผักข้างนี้จะเป็นพริกข้างบนจะเป็นโหระพาจ้า ผังนี้จะเป็นอิตูอันนี้จะเป็นผักแพรวบบก่บผักแพรใส่ปุ่นกบพี่เนาะอือเอาหน่อยเนอะโอ๊ยบ้าปบ่งไปอิตูพี่เนาะแกงปลาใส่ดอไม้สมแล้วก็ใส่ผ้อิตูสุดหอดความแซ่บโอเคพอแคน่นี้ล่ละใส่ป่นสิอีหยังเกาะ กินเขาก็จะโกบเพผยเพ้ยพอลไรปนแต่ว่าเขอเฮี้ยวว่าจะมากสี่สิบพันบุราพอขอปนขาบหนึ่งขอยก็บ่าโอ้สื่ออยู่บ่หรือบ่สื่อสู่สิบิดขนาดกบสี่สิบพันเนาะเฮียจะได้ของหยาเขาบอกได้กินจากเถื่อเอาปนพอกัดให้เี่งมาเอาอันนั้นให้อีดามาเอาอันนั้นน้อใหม่สมบางอย่างนี่กับสิป่นทันเลย ปุนก so mm ุบใส่นมายสมเฮ้ยอันนี้จังวะแต่อีตุนอุกโอกอุกใจอยู่อายน้องอายนะร้านกับสบายพี่น้องเดี๋ยวเจ้านายจากสีมื่ะพ่อจะเบิ่งหนี้ยังนี่งามปะใช้ไลฟ์ได้ดิเฮ้ยฮะใช้มาเลยหน่อยหน่อยกว่าเก่าหให้ให้ทั่วไอ้บรรค่ะเจ้าใดแก่จักทั่วไอ้ พูดด่านปลายช่องหลานนี่บอกว่าสีผูกหลานสูใส่พอเอ้ยเ็จะไดยโทรศัพท์ตายกล่องก็ตายโมมี่กระโคตรใส่พอได้ถ่ายคลิปเนาะอีพอไม่อยากเสื้อคือหนื่อยหน่อยแต่อีพอว่าจะนายจะชิมเมื่อพี่น้องมาอ่างโทรศัพท์อีพอจะเสื้อกะอากบมาให้เมื่อก่อนพี่น้อง ซื้อเฮอกล่องน้อยนึงซื้อว่าไซส์กูเก่าเรียกว่าห้าไหน่ก่องกนะองำกี่อเพลงหอเพลงยังล่ะฮะไซสเต็มมือค่ะรถซื้อแกกับมือเต็มเ้กจะงได้ยังงเราองพี่แค่มเตอดอแล้วีก็เน็น เราตื้อแกจะไปไม่ได้ยังไงเราคุณพี่มันไม่ทนอและที่เองก็ไม่เข้าใจอยากจะอยากจะลงแล้วไม่ให้ลงคงไม่ได้อยากเป็นไปเที่ยวลงคุณม่เพราะมีพ่อแม่ผมทางนั้นไปบ่ายโอเคบ๊ายน้ำคิงหน่อยเป็นกบน้อยเนาะ con <laughs> đùa. Đùa. mạnh nó này mày đi thứ hai mày cộng thứ mày cộng thứ hai mày cộng nó mày cộng thứ hai mày cộng nó mày cộng mày mày อะไรบอกรับแบพี่หน่อยเนี่ยแสบมอ้อ่ะรายจีนี่พี่น้อมาเนยกินเขาคนเขาแด่คนโคตรกน้ำใหม่มนอู้สุดยอดนี่แต่พอเม่พี่น้องคน้อยเขาหองเมื่่คำกินนะเขาหองเมื่ อยากเนาะเอากัค<ส>่าพี่นองเอ้ยไปให้พ่อปนน้ำน่ก็อยากพอดีน้วก็หยุดมบนใหน้อยชมทุกันนะ ทำเนี่ยเนี่ก็ีเจงด้วยเนาะน่ขึ้นมามันคือโป๊ะ่เหมืนคลิปโป๊ะๆเมาะครับท้ายแบบยุ่ท่องเที่ยวไปบ่ไปหามาหน่อแล้ว่ายลงหน้าลงไหนแต่คนเนี่ยแล้วกอะจะกล่างเนี้ยเรอจนันอย่างจีเอาอาิีพออมาใช่ท่าไหร่แบบอีกบนหนึ่งนี่ ใจตาจิงใจเสร็จเพิ่งสร้างเพราะอะไรเพิ่นตายคิดนะพี่น้องเทรศัตว์มามันง่ายเลยเมือนทายโทรศัพท์ตับได้เลยนะพานขึ้นแบบเนี้ยเ่าจะเอาแบบนัคาเป็นรอยนัคข่าวคือชุดก็ไอ้ผู้อันมาด่แต่พอเที่ยงแล้วะ อที่ว่าตกหลุดแน่่นเนาะมัสิบามันไปสิบหาเอ้สิบเอลสิบสิบหาสิกเับเม่อกเาเอาเอาซ้ำหนึ่งเดอยทำมดประมาณมันกระชิบเปืองเงื่อน็มนะแต่ว่างรอบก็บเลยไป่ายยังไกลกวงนะเนียวไม่ต้องกิ้งกระต่ายแต่ต้องโมดิเวนเรียนเปสิบสามว่ายังเอาเลย คนจำ l ่อยซอสแฝดกินสองวันไอยพวกที่เติมสีส้มนัะอันนี้เขาเพิ่มบ่ะมาก็ช่องมุนสองสองมันสามเป็นสองมันสามเนาะเารเพิ่มมาใส่กับส้มอ่ะกับมันสองมุนหกจัดจ้านอ่ะ อเนี่ยตอน้กูตาอยู่ัมาฮากับแบบบริเ <ông> ด <rees anden> ่นงานสื่อท <son> ี <Me> ่มาห่าเงินมาใหอเปื้อมาเห็นจะื bueno. ่อมันบริสุทธิ์ดอกแค่เนี่ยนะเมี๋้วเาเกเป็นพราะมนงนะแม่มาโมเมนท์าื่อแล้ว แบบนี่เห็นพอปนันนะที่แบบส <c ười> ื่อคล้องดูดูละลายมาใส่นาะใส่เด่นๆเนาะมาบอกแล้วพ่อปนมีเงินเน,นาะทำไมนี่ต้มข้าวเดียวกับวานเลยเนาะต้มอ,อีกข้าวมาวานแล้วไฟใส่เตาไว้เนาะเพราะว่าในกลางมัน ไม่ไม่มีคิวๆให้หนึ่งนะนอยใหญ่มันนอยนนอนใหญ่อ่ะพี่น้องแม่น้ำทิ้งกัิได้คลิปๆไปพี่แอนจะมีเด้อจะนายก้าพาไปกระตั้งใจเห็นเด้อพี่น้องเนาะพาไปกระตั้งใจเห็นช่องแม่น้ำทิ้งพาเบิ้งโฆษณาพากุฎะกุฎแช่เนาะกระตั้งใจทุกมือเนี่พี่น้องเนาะขอการคลิปหนาเด้อบ๊ายบาย